เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม Driving Empire นะฮะมีอัปเดตกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมานะครับผมแล้วก็ไอ้พวกรถ limited อะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ยจำได้ไหมทุกคนเออมันหายไปแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มันจะให้ไปเน้นที่ Easter Part อันนี้นะครับผมอ่าก่อนที่จะไปดูนะครับก็มาจุดพลุก็ดูว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด sub แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์แทนนะครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันไปสาม สอง หนึ่งกดครับผมเรียบร้อยครับมาทุกคนโอ้ตอนนี้เงินผมเหลือสิบล้านเองเหรอทุกคนคือแต่งรถไม่กี่คันก็เรียบร้อยแล้วนะก็หมดแล้วนะเออรถใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็มาทั้งหมดสองคันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงนี้ไหมนะผมคิดว่าอ่าขึ้นนะครับ <laughs> คิดว่าขึ้นแล้วกัน <laughs> ตอนแรกแบบจะคิดว่าไม่ขึ้นโอเคนี่ก็เป็นรถอีสเตอร์มากๆอ่ะอีสเตอร์แบบเอกมากๆอ่ะทุกคนเพราะว่ารูปทรงมันมันเหมือนไข่เลยอ่ะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าไม่น่าจะพลาดนะครับผมน่ามีเก็บไว้เหมือนกันนะ นี่ไม่รู้ว่าเอาเอามาจากโมเดลอะไรจริงๆหรือเปล่านะครับผม top speed สองร้อยเจ็ดสิบสามนะ Handling ห้าสิบหกนะครับผมเออสเปคก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคอีกคันนึงเนี่ยคันนี้ที่ผมชอบมากนะครับผมซึ่งมันแบบโคตรน่ารักอะทุกคน <laughs> คันนี้เนี่ยจะได้ง่ายกว่าไอ้คันเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหเปิดมาไม่ใช่เครื่องนะครับเป็นไข่โอเคลองสตาร์ทดูซิเสียงเป็นไง โอ้โห เสียงนี่ทรงแบบว่าดุดันดุดันหน่อยนะลอง rev ดูปึ๊บ อ่าเสียงก็ประมาณนี้ครับผมเป็น รถธรรมดานะครับผมอ่า คันนี้เนี่ยจะแรงกว่าคันเมื่อกี้นะครับผมคันนี้เนี่ย top speed อยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราออกไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคออกมาแล้วนะครับผมนี่นะผมมันจะมีปุ่ม Easter Part Add เข้ามานะครับผมเออง่ายๆเลยนะผมก็คือให้เก็บไข่เนี่ยเหมือนกิจกรรมอื่นๆที่มันมีมานั่นแหละทุกคนให้เก็บไข่นะครับดูซิอ๋อมันจะเป็นแบบเหมือนมีชิ้นทรงชิ้นส่วนอ๋อนี่เป็นลายนะครับผมเป็นลายแต่ว่ารถเนี่ย เก็บแค่สองร้อยก็ได้แล้วนะครับคันเมื่อกี้เดี๋ยวเออน่าจะแป๊บเดียวก็น่าจะได้รีวิวแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีพวกอ๋อของแต่งทุกคนถ้าแบบเดิมๆเหมือนมันน่าจะแบบไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเนี่ยมันมีของแต่งให้รับเห็นไหมเออแสดงว่าถ้าจะรีวิวเนี่ยก็ต้องเก็บให้ครบทุกอันเหรอวะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าจะได้แบบเห็นของแต่งกันด้วยนะครับผมเออแล้วก็เลเวลสุดท้ายเนี่ยก็ก็คือ หมื่น นะครับผม หมื่น เนี่ยจะได้เป็นคันนี้นะผมเป็น Bunny Cart นะครับ ที่เราดูไปเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่าเอาจริงผมชอบคันนี้มากกว่าทุกคนความยากของมันเลยก็คือต้องมาเก็บไอ้พวกของแต่งเนี่ยแหละทุกคนเออรถรถมันเนี่ยได้มาโคตรง่ายเลยนะแล้วก็การที่จะได้ไข่มาเนี่ยทำยังไงก็คือวิธีแรกนะครับผมนี่มันจะมีให้เก็บตรงนี้เห็นไหมผมว่าไอ้พวกวิธีนี้ง่ายนะครับผมเออแป๊บเดียวก็น่าจะแบบครบหมื่นปะ เนี่ยคืออันนี้ก็สี่ร้อยผมว่ามาไล่เก็บอย่างเงี้ยมาทำมาไล่เก็บอย่างเงี้ยก็คือน่าจะครบแล้วอ่ะแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็คือขับไปเรื่อยๆนะครับผมแปด จุดศูนย์ห้า กิโลนะครับ โอเค เราไปดูกันว่าได้กี่อันเห็นไหมทุกคน แป๊บเดียวก็ได้รถไอ้นี่แล้ว Easter Egg Mobile นะครับ อ่า อันนี้ skip ไปหน่อย เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์นะครับ เพลงนะครับผม โอเค ผมขอเรียกรถออกมาดีกว่านะครับ E A Easter Egg โอเคโอ้ limited ด้วยทุกคน เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็ได้มาแล้วนะครับนี่โอ้โหโคตรน่ารักอะโคตรเฟี้ยว <laughs> ดูข้างในสิอ๋อ ข้างในก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้โหพวงมาลัยแต่งด้วย ซิ่งจัดนะครับ โอเค ดูซิว่าเราได้อะไรมาอีกนะครับผม โอเค นี่ นี่ได้ได้ลายมาแล้วทุกคน แต่ว่าเราจะยังไม่แต่งแล้วกัน รอแต่งพร้อมทุกคนเลย นี่คือผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ก็คือได้มาพันสี่แล้วนะครับ ซึ่งมันมีเวลาให้ทำเนี่ยถึง สิบสาม วันนะครับ ยังไงก็ครบ หนึ่งหมื่น แน่นอนน่ะ ถ้าใครไม่รีบอะแต่ว่าถ้าใครรีบเนี่ยก็มาแข่งนะครับ อ่า อันนี้สำหรับคนรีบนะครับ ก็ต้องมาแข่งไอ้พวกด่านพวกนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าการแข่งมันตอนนี้มันคนมันเล่นแข่งน้อยอะรอนานมากกว่าแบบจะมีคนมาแข่งด้วยนะครับ เออ ซึ่งผมคิดว่ารอรับไอ้ตรงเนี้ยใครสำหรับคนไม่รีบแล้วรอรับไอ้ตรงเนี้ยก็ดีดีกว่านะครับ เออเนี่ยมาทำเนี่ยมันก็ได้เยอะแล้ววันหนึ่งแบบเกือบ สองพัน นะ เออถ้าหมดเนี่ยวันหนึ่งก็ สองพัน เลยนะครับผม เนี่ยถ้าผมบวกไปอีกสี่ร้อยแล้วก็บวกอีกสองร้อยเนี่ยก็เรียบร้อยอ่ะ สองพัน นะวันละ สองพัน น่ะ กี่วันนะห้าวันก็ได้แล้วทุกคน เออ โดยที่เราแบบไม่ต้องมาแข่งอะไรตรงนี้เลยนะครับผม โอเค นี้ก็เป็นอัปเดตแบบเล็กๆนะครับ ที่เอาจริงๆทุกคนเข้ามาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันทำยังไง <laughs> แต่ว่าอยากมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม คลิปนี้นะฮะ แบบสั้นๆนะครับผม ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีพอนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยผม แล้วก็เสื้อสวยที่ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a dis.